เฮ้ย
เอาหยาใส่
เบิ่ง นอนเล่นเอ้ย
บ่ม่วนพญดอนสิ
เฮ้ย เฮ้ย
บ่ได้ไปเอาหยา
ชาร์จแบตครับชาร์จแบตเฮ้ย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 เอายังไม่ใช่หัวผมเอาออกเลย สวัสดีครับ มาอยู่กับช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะครับผม ดูครับ ช้างน้อยเข้าไปเล่นใต้ถุนบ้านแล้ว
ไปเตรียมมาถมกันแป๊บนึง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ซูมเข้าไปใกล้ เห็นตูดไหมครับเห็นตูดช้างน้อยไหมครับ โอ้โหตูดใหญ่มากเลย จะเข้าไปกกไข่ในบ้านแล้ว เอาแล้วครับกกไข่แล้วเดี๋ยวตามดูใกล้ครับ
เอาพญาไปใส่ยาย คุณตาไปไหน
ดูครับเฮ้ย
เอาหยาใส่
เบิ่ง นอนเล่นเอ้ย
บ่ม่วนพญดอนสิ
เฮ้ย เฮ้ย
บ่ได้ไปเอาหยาสิ
นอนเล่นคึกมาก เอา
บ่พญดอนเห็นไหม เอา
ดู
เลยพญ
มานอนในบ้านกับคนเลยครับ ติดคนมากแล้วหลับด้วยดูครับคืมเอา หลับครับ หลับจริงด้วย
เขาก็อยู่หันเลยล่ะ
เอา
อยู่หันก็ยังแน่เห็นอยู่
หลับ หลับสนิทเลย
ฟังข่อยมานี่นะ
หลับเลยตัว มาหลับใต้ถุนบ้านแล้วครับ ชาร์จแบตครับชาร์จแบตเอ้ยเฮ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 ้ย
ข่อยละตื่น
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมีสะดุ้งด้วยมีสะดุ้งด้วย สะดุ้งอีกสะดุ้งตื่นกำลังเขิมเลยเมื่อกี้
ว่าแม่นอันนี้บ่ฮึ
กำลังเขิมรับ
สั่งตัวนี้
ละเมอเมื่อกี้ละเมอ
ชอบแกล้งสะดุ้งนะดิ
ทำท่าแกล้งสะดุ้งบ่
แกล้งสะดุ้งนี่นี่สั่งตัวนี้นี่
ทำท่าแกล้งสะดุ้ง
หูว่าคนเมาหูว่าคนอันนี้นี่
จอบฟังจอบฟัง
เจ้าฟังดี
คุณเอาอีกแล้วเฮ้ยไกลอีกแล้วมากอย่างนี้นะคุณ
พูดน่ะ
ทำท่าดูเขิมเขิมเขิม
มีคนมาแย่งของผมมันบ่
ดูครับ กกไข่ในบ้านครับวันนี้คุณ ปิกาจูเพิ่นก็ออกอีกเหรอเว้ยขาที่
จำเสียง
เดี๋ยวก็ตามเตียงพังอีก ไปแล้วแม่เจี๊ยบ เลี้ยงบอลไปพุ่นแล้วไปแล้วครับไปแล้วไปใส่นอกบัดนี้ แม่เจี๊ยบไปเอาบอลก็มาไหมไปเอาบอลแม่หลานนั่นมาอื่นแล้วครับ
บ่กล้าไปเอา
บ่กล้าไปเอา
โอ้ยนักเลงอะไรเนี่ยนักเลง
บ่กล้าไปเอา
นักเลง
ให้แม่เจี๊ยบพาไปเอาครับ เดี๋ยวให้แม่เจี๊ยบพาไปเอา ดูตูด โอ้โหลมแรงมากเสียงลมก็แรงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ไปแล้วให้แม่เจี๊ยบพาไปเอาแล้ว เฮ้ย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  เฮ้ยยิงทั้งหัวมาเฮ้ย
ทำไมเป็น
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยยิงทั้งหัวมาเฮ้ยเฮ้ย เอายังไม่ใช่หัวผมเอาออกเลยเอาออกเลย เฮ้ย เอา เอาอะไรมาใส่หัวผมเนี่ยแม่เจี๊ยบ เอามาใส่บนหัวผมไว้เนี่ย โอ้โหดูบรรยากาศด้านหลังสวยงามมากเลยนะครับ
วิ่ง วิ่งวิ่งวิ่ง
ดูมิ่งดูมิ่ง มีส่งเสียงด้วย โอ้โห
นั่น
เฮ้ย
แม่ก็เอิ้นแล้วบัดนี้
คุณแม่เรียกครับ ได้ยินเสียงคุณแม่เรียกไหมครับ
แม่เรียกหาแล้วมิ่ง แม่เรียกหาแล้ว
คุณแม่เรียกครับ
ส่งเสียงให้หยังเหรอ
คุณแม่เรียกหาครับเอาเอาเอา
ส่งเสียงหยัง
เอา คุณแม่เรียกไม่ยอมไปเลยครับดู ช้างน้อยอะไรโอ้ไม่ยอมไปหาแม่เลย
ไปออกไป ไปออกไป
คุณแม่ถ้าไม่เห็นเสี่ยมิ่งนี่จะร้องเรียกเลยครับแต่เสี่ยมิ่งไม่ไปครับ เฮ้ยระวังขาหลังไม่เจ็บระวังขาหลัง
อย่างนี้
ระวังระวัง
เอา
ระวังขาหลังระวังขาหลัง
เอาถอย
ถอยแล้วถอยแล้วเฮ้ย
โอ๊ย ไกลโอ๊ยอะไรไกล
ถอยตั้งหลักเลยใกล้ครับ
โอ้ยสุมีการสุมีโอ้ยสั่งตัวนี้แม่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ตีดากเนาะ
ตั้งหลักเลยใกล้สิ
เฮ้ย
ปวดส่งเสียงอีกส่งเสียงอีก พุ่นคุณแม่ก็คึกอยู่พุ่น คุณแม่อื่นว่าไป คุณแม่คือสิโมโหว่าเอิ้นลูกชายบ่ไปวะ
ลูกไปหาคุณแม่ทำไมลูก
ไปหาคุณแม่เร็ว
<laughs>
เร็วเร็ว มิ่งมาเร็วมามามา
หาแม่
หาแม่เร็วแม่เจี๊ยบมา เร็วเร็ว มิ่งมาเร็ว มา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  เร็ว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  หาแม่ก่อนเร็ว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  คุณแม่เอื้อนไหม เร็ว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 เฮ้ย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 หาแม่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  หาแม่ก่อน ตะเลือดตะเลือด
มาพี่
โอ้ พุ่นพุ่น ฮะฮะ ไปพังรถ พ่วงยังไงนั่น รถพ่วงขนหญ้าเด้ <laughs> โอ้โหคุณแม่ไปไม่เจอไปโยนสับปะรดให้คุณแม่หน่อย จัก แน่แน่ได้กับคู่อีกแล้วเบิ้งเบิ้งเบิ้งเฮ้ยตีตูดด้วยตัว จ้างหน่อยแต่ตีตูดครับ สิพังรถเข็นแล้ว คุณแม่เรียกไม่ยอมมาเลยถ้าไม่พามานี่โอ้โห ค่าขนาดเจ้านี่ มันที่หักเมียง รถขนหญ้าคุณตาอย่าพังเนี่ย เดี๋ยวว่ามีรถไปขนหญ้ามาให้เอ้ยเดี๋ยวว่ามีรถไปขนหญ้ามาให้คุณแม่เด่น ดูตูดสิครับ ตัวใหญ่มากเลย ช้างแค่5 เดือน จะ6 เดือน ตัวนี้โคตรใหญ่เลยปัดติโถก็ใหญ่แท้เจ้าไหม ตัวใหญ่มากๆครับ ไม่ยอมไปไหนเลยอ้นวัวรถใสอยู่นี่ละ เล่นกับรถใสอยู่นี่ละ กัดกัดอีกแล้ว ไอ้ ไอ้ กันเขียวดิ กัดกัดรถใสครับ เอาไม่ยอมไปไหนเลย สิขึ้นรถใสได้อะ ยิ่งบอกอะ อะไรสิขึ้นได้ครับ
วิ่ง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 
ไม่ยอมไปไหนเลยสิขึ้นแล้ว วนวัวผุนไป
มาทางนี้แล้วทางนี้แล้ว
จับล้อถูล้ออยู่ทางผุนน่ะ
เร็วเร็วมาขึ้นแล้ว
อยากขึ้นเนาะ
มาเร็วมาเร็ว
ไปแล้ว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  เฮ้ยเฮ้ย
มาคืนนี่เอาให้คืนแล้วนี่
บ่ล่ะบ่ขึ้นทางนั้นล่ะจะขึ้นทางนี้ เอา เอ้ย เบิ่งเบิ่ง
มามา
คุณแม่ใจดีแล้วครับเห็นลูกชายมาแล้ว
มาพี่มาพี่ มาพี่ พี่แล้ว พี่แล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยถู ถู เล่นบอลอีกแล้ว เอาหางชี้หางชี้หางชี้
รถหยามาแล้วมิ
รุ่นใหญ่มากบ่
หยามาแล้ว
หางชี้เลยครับ
ตาจอ
กัดบอลกัดบอลแล้วกัดบอลแล้ว เฮ้ย เย็บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลุ่ม
กบไข่
กกไข่อีกแล้ว เดี๋ยวมาดูท่ากกไข่ครับ
โอ้ยมันติดเสาเนาะเงือ
ติดเสา ดูท่ากกไข่
ลมซะเนาะโอ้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 
โอ้โอ้ โอ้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 ล้มล้มล้มโอ้ย ล้มเรียบร้อยครับ หมดท่าเลยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยเอา เอ้ยเอา
เอ้ ย
อ่ะ ไม่เจ็บนั่งด้วยอ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน โอ้ย โอ้ย
เอานั่งให้ดี
โอ้ย
นั่งให้ดีเนาะ
นอนดีๆมิง
เอา
นอนลง
ไม่ยอมนอนเลย
นอนลง นอนลง
ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ฝากภาพความน่ารักไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ลากันแล้วครับผม สวัสดีครับ